สวัสดีครับ บรรยากาศที่ทุกคนเห็นข้างหลังใหม่เนี่ยก็คงจะนึกว่าใหม่นั้นอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเพราะว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยก็จะออกแบบออกแนวเป็นสไตล์ยุโรปนั่นเอง แต่ว่าพอนึกถึงการไปเที่ยวต่างประเทศทีไรเวลาเรากลับมาเนี่ยของที่จะซื้อกลับมาเป็นอันดับต้นๆนั่นก็คือน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปการเลือกซื้อน้ำหอมเราสามารถเลือกซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งของกลิ่นน้ำหอมเนี่ยก็คือกลิ่นอาจจะไม่มีความโดดเด่น แล้วก็ไม่สามารถบ่งบอกแนวสไตล์ตัวตนของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทางแบรนด์ Ceresa ซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมของคนไทยสัญชาติไทย จึงได้มีการคิดค้นปรุงแต่งน้ำหอม เพื่อบ่งบอกแนวสไตล์ตัวตนของตนเอง โดย perfumer ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านน้ำหอมครับ สำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ชอบความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง น้ำหอมนี่แหละครับ สามารถบ่งบอกแนวสไตล์ของคุณได้ และถ้าเกิดใครที่อยากจะมีกลิ่นน้ำหอมที่บ่งบอกแนวสไตล์ตัวเอง แนะนำแบรนด์น้ำหอม Ceresa เลยครับ Ceresa น้ำหอมที่ออกแบบกลิ่นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ